คุณต้องสามารถสร้างเงินจากสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้ ใครที่ไม่กล้าขายคอร์สในไลฟ์ตัวเองเนี่ยนะคะ บอกเลยนะคะว่าคุณจะกลายเป็นคนที่จิตตกแล้วก็ป่วยไปเลยนะ เพราะสุดท้ายคุณทำออนไลน์เนี่ยนะคะ คุณต้องมีเม็ดเงินเข้ามา ทำออนไลน์แล้วไส้แห้งมีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้โฟกัสใหม่ ทำออนไลน์ไม่ว่าจะไลฟ์ขายคอร์สหรือจะสินค้าอะไร ทำออนไลน์ให้รวยแล้วก็ทำเงินได้ไว คือคุณต้องขจัด mindset ที่ว่าเฮ้ยฉันไม่กล้าขายเพราะกลัวคนว่าว่าทำไมต้องขายอ่ะมาให้ฟรีไม่ใช่เหรอ ฟรีคุณก็มีในส่วนที่ฟรี ขายคุณก็มีส่วนที่ขาย คุณอย่าเอามามั่วหรือเอามาปนกันบอกจุดประสงค์ให้ชัดเจนว่าอันนี้ฟรีอันนี้ขายแค่นี้เองค่ะ